หนังอยู่ฝั่งโน้นนะ โอ้โห สี น่าจะทาสีใหม่นะ มาบ้านกันตงนะครับ ตำบลบัวทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มาดูหน่วยภาพยนตร์นะครับ วันนี้ติดตามหนังหน่วยของพจน์ฟิล์มภาพยนตร์นะครับผม บุรีรัมย์ โอ้โห ฉายใกล้ถนนดำพอดีเลยนะ น่าจะเป็นงานฌาปนกิจศพนะครับ นี่ร้านค้า ร้านค้าลุง มาตอนแรกจะเห็นลุงเลยทีเดียว ก่อนเขาเลย สงสัยน่าจะมาก่อนเขาถึงได้ตรงนี้อะ
ไม่ คนอื่นเขามาก่อนผมอีก
มีคนก่อนอีกนะ
เออ ไม่เชื่อเขานู่น ผมมาถึงเที่ยงแล้ว ผมก็มาตั้งเลย
เที่ยง นี่นะ
ตรงนี้เขาจองไว้แล้ว แต่ขอเขา
อ๋อ ขอเขา เออ ดีแล้ว นี่ฮะ
เขา
ร้านค้านะครับ ก็มีหนังก็มีร้านค้านะครับ ต้องควบคู่กันไปนะฮะ มีมหรสพนะครับ สวัสดีครับ โอ้ มุมเหลี่ยมพอดีเลย พี่บอยของเรา โอ้ ของเล่นใกล้จอหนังเลย <laughs> พอดีเลยเนาะ สถานที่หายาก เราเดินไปทางนี้เข้าได้บ่ น่าจะไม่ได้ โอ้ ทางเข้าอยู่ตรงนู้น หยุด นี่ มาถึงแล้วนะครับผม โอ้ ไฟอยู่ข้างบน โอ้ สวยมากเลย พจน์ฟิล์มบุรีรัมย์ โคราช อะไรนู่น ซุปเปอร์ โอ้ อ่านไม่ออก ต้องอ่านกลางคืนนะ กลางคืนมันจะมีแสงไฟ <laughs> กลางวันไม่ค่อยเห็น <laughs> มาถึงแล้วนะฮะ อยู่ที่บ้านกันตงนะครับ ตำบลบัวทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ติดตามกันได้นะ ทีมงานติดตั้งอยู่นะครับ ในอันแดดอบอ้าวแต่อากาศก็ดีดี โอ้โห ดูตู้ครับ เรานับข้างหลังดีกว่า อันดับแรกเนี่ยฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8ใบ แต่ดูเสียงกลางนะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาดูข้างหน้า ตู้เบสข้างละ8นะ8คูณด้วย2นะ ใบละ2ดอกฮะนี่ดูข้างใน นะครับ <coughs> ดอก18นะครับผม เดี๋ยวข้างล่างจะเป็นดอกอะไร ส่วนมากโอ้เหมือนกันอะ อันนี้ล่ะ เหมือนกันนะครับผมดอก18เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยมุด นี่ ตู้เบสข้างละ8ใบนะครับอันนี้เสียงกลาง กลางแหลม โอ้ เสียงแหลมข้างบน อลังการงานสร้างครับหน่วยนี้ จอวันนี้น่าจะ12นะครับ เดี๋ยวต้องไปคุยกับ ลูกพี่ ผู้จัดการ ข้างหน้ายึด เหล็กเส้น2เส้นนะครับ ข้างหลังก็จะ4เส้นนะฮะ สายลวดสลิงสายสลิงเชือกสลิง โอ้อย่างดีเลยครับ ข้างหน้ายึด3เส้น ข้างหลังก็3เส้นฮะ นี่ น่าจะจอ12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14หรือเปล่า จอ14 12ครับนี่ลูกพี่ จอ12หรือ14อ๋อโอ้กี่มันใหญ่หนังเองเลย <laughs> ต้องไปถามผู้จัดการนะ <laughs> ซ่อมหน้างาน ฮะ
ฮะ
ผู้จัดการจอ12หรือ14เนี่ย
12ครับกำลังเช็คดอกเฉยๆครับ
เช็คดอกเฉยๆเนี่ย
มันหลายงานแล้วเพิ่งจะเช็ค
แน่นอนเช็คหน้างานนี่แหละดี
แต่ไม่มีขาดสักดอกหลายงานแล้ว
เบ้อ เว้ยธรรมดาที่ไหน เปิดรายงานไม่ขาดสักดอก โอ้แปลว่าผู้จัดการนี่ดี
พัง
รู้จัก
พังก็ซ่อมเอง
รู้จักความถี่ <laughs> ปล่อยเสียงดังเบาเนี่ยนี่ครับผู้จัดการ
สวัสดีครับ
ซ่อมหน้างานสวัสดีครับผม เอาจัดเลย
เอา ตู้ขึ้นก่อน ส่งตู้ก่อน
นี่ ยังไม่ต่อสายนะครับข้างหลัง ไง ตู้ของเขาสุดยอดเลย อันนี้ลงหมดแล้วนะตู้
มีอยู่บ้านอยู่
มี งั้นต้องชุดใหญ่เนาะ <laughs> อีพงะหน้าพงะหน้า <laughs> มีอยู่บ้านมีเหลืออยู่นะครับ จอ12โอ้ถ้าเหล็กหมดนี้จอเท่าไหร่เนี่ย
20 เมตร
20 เมตร
ใช่
จอโครงเหล็กข้างบนข้างล่างนี่ก็20
ใช่
เมตร
ใช่
โอ้โหมีที่ไหนบ้างที่จะลง20 เมตรนี่
วันที่13 เมษา
13 โอ้เมษา
ประโคนชัย
20 เมตรเลย
ใช่ตู้ข้างละ12 ใบ
เงื้อ ชุดใหญ่แล้ว <laughs> โอ้หนูโครงเหล็กทาสีส้มนะ อย่างดีเลย สุดๆเลย
เดี๋ยว
โครงจอ 12 เมตรนะครับ มีใหญ่สุดก็ 20 เมตร 14 เมตรก็มีนะครับ ทาสีส้มจนโอ้โหแบดตาเลย ร้อนอบอ้าว ตั้งจอนะครับ ไม่ได้ต้านลมนะ ไปแนวลมพอดี นะครับดูธงนะ ธงข้างบน ช่วงนี้ก็ กลัวอย่างเดียวก็พายุนะครับฤดูร้อน สำหรับหนังทุกหน่วยนะครับก็กลัว นะครับผม แต่พื้นที่ตรงนี้ถึงฝนมาก็ โอเคใช้ได้นะ เอาออกง่ายอยู่บางท่านบางหน่วย ลงที่นานะครับหรือลงที่ถมใหม่นะเรียบร้อยเลย นะฮะ เวลาเอาของออกยากนะครับช่วงฝน หลายหน่วยด้วยกันนะครับเมื่อวานซืน ออกยาก นี่ฮะจอ สีส้มสวยๆ สุดยอดไปเลย อันนี้จอ12นะฮะ พจน์ฟิล์มบุรีรัมย์โคราช D 999 Super Special Phase 1โอ้ <laughs> D99 D93 999 โอ้ย้อนแสงอะ เดี๋ยวเราไปดูขุมพลัง ของพจน์ฟิล์มภาพยนตร์ โอ้ดูข้างหน้านะครับ สุดยอดเลย เห็นข้างหลัง ไปดูข้างหลังก่อนนะ นี่ เห็นแต่ข้างหลังข้างบนครับประดิษฐ์เจริญแต่ข้างหลัง ข้างล่างไม่รู้อะไร ประดิษฐ์เจริญเดี๋ยว ดูข้างหน้าก่อน ว้าวบอสเทควอเทค นี่ โรยัลหน้าทองประดิษฐ์เจริญ2ตัวอยู่ข้างบน นี่น่าจะเป็นระบบไม้ นะครับ ในครอส รับไฟนะฮะมิกอยู่ข้างบน นะฮะมิก นี่หัวใจหลัก คืนนี้น่าจะใช้กระแสไฟ ในการ หล่อเลี้ยง ระบบเสียงนะครับ ระบบไฟ นะฮะกระแสไฟฟ้า รถหน่วยอยู่ทางนู้นนะ พาชมบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฉาย โปรเจคเตอร์ นะครับของ Panasonic โอ้โหสุดยอดเลย Panasonic ก็ธรรมดาที่ไหนนะครับ รุ่น PTVX430 นี่ อันนี้ก็มี HD ด้วยนะครับเพิ่มความคมชัด นะครับ ชัดแน่นอน แต่ไม่รู้ว่ากี่ลูเมนนะ เดี๋ยวดูก่อนมันกี่ลูเมน อ๋อไม่เห็นนะมีแต่ภาษาอังกฤษ <laughs> เนี่ยโปรเจคเตอร์ หัวฉาย นะครับ สุดยอดอากาศร้อนมากของเล่นก็จะติดตรงนี้เลย ไม่มีที่ลงฮะ ก็ต้องลงใกล้ๆนะครับ ร้อนอบอ้าวนะครับ รู้สึกว่าจะมีฝน ไม่รู้จะฝนหรือเปล่าครับคอยดูช่วงเย็นนะครับ นี่ครับผมฝากไว้อีกจอหนึ่งครับกับ พจน์ฟิล์มบุรีรัมย์นะฮะโคราช ฝากติดตามฝากเจ้าภาพด้วยนะครับผม ต้องการหนังไปสมโภชสักจอหนึ่ง <laughs> ดังตีโค้งอยู่นะ อ๋อ ปีนโค้งนะสาขาโคราช มีอยู่โคราชด้วยนะครับสาขา ก็เข้าที่ ต้องการหนังเข้าไปติดต่อกับ บิ๊กบอยนะฮะ บิ๊กบอย แล้วก็พจน์ฟิล์มหรือ พี่เหลิมรถแห่เหลิม มิวสิกบุรีรัมย์ นี่ฮะติดต่อได้ <laughs> ใช่ไหม
ใช่
นี่หน้าตาอย่างเงี้ยครับรอๆ ถ้ามาติดต่อได้เลย
ตัวดำตัวดำเอง
<laughs> เริ่มราคาตั้งแต่เท่าไหร่
อันไหนอะ
มันมีชุด กี่ชุดชุดไหน
เครื่องเครื่องเสียงหรือว่ารถแห่
ไม่หนัง
ก็ ชุด
มีบอกราคาได้ไหม
ชุดนี้ก็อยู่ประมาณเริ่มต้นที่9,000
9,000
ใช่เขตในเมือง
เขตในเมือง
ถ้าออกจากเมืองไปก็เพิ่มอีกทีหนึ่งอันนี้ราคาไฟฟ้า
ระยะทางเอาราคาไฟฟ้าแล้วแต่ระยะทาง
ใช่ ใช่ถ้าเครื่องปั่นก็เพิ่มอีก
เพิ่มอีกเนาะ
ใช่
นี่นะครับผม ก็อย่ารู้อย่า
ราคาเครื่องปั่นก็เริ่มที่12,000
12,000
ครับ
อ่ะระยะทางบวกระยะทางอีก
ใช่บวกระยะทางไป
นี่ นะครับ FC ชอบถามนัก <laughs> ติดตามนะครับแล้วก็ติดต่อโดยตรงด้วยนะครับผมสอบถามเองราคาเท่าไหร่ นะครับกับ พจน์ฟิล์มนะฮะ อ่ะประมาณนี้ครับผมพาชมบรรยากาศ ของหน่วยพจน์ฟิล์มบุรีรัมย์โคราชนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับ